เดี๋ยว
เร็วมากเลย
โอ้ย
ลวดลวดดูที่ว่าโผล่มาจะได้ปลาไหม โผล่มาจะได้ปลาไหมครอบไปเลย เอาถุงได้จู ตีไหมมึงเย็น
ดูเราได้มันอะไรคน
มาทุกคนวันนี้มาล่าหัวตะกั่วนู่นนักท่องเที่ยวเต็มหมดเลย ไหนนู่นสวยๆพี่
เราสู้ไม่ได้หลายคนพวกอะไรคนนึงนี่ไม่จับใช่นะ
ไอ้คนไอ้ไอ้คนไหม
ไม่อ้าย
เอาไม่ไอ้
เราไม่รู้จัก เอาเลยนะ
เออเอาลงเลย
ไหนแล้วไปไหนแล้ว ตรงนี้ไหมเดียว
จ้วงน้ำลายไปเลย
ตรงนี้ไหมอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอบจอ
โอ้ยแดงแป๊บเลย
เอาเอาใส่กดนี้เลยเดี๋ยว ใส่กดเดียวเลย
เออเอา
ไปมาได้มาได้ดิ
เลยที่มีความสามารถไหมมึงเหยียด
อุ้ยแดงปืน
แดงปืนเลยกล้องย้อนแสงหลวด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 
กดมันนี่เร็วกดมันนี่เร็ว ไปจัดเร็วเจอ
ดูดูดูปรับปรับอยู่แล้ว
ไปไหนแล้ว
ไม่ใช่อีกตัวนะ
อืมตัวนี้อยู่นี่
หลวดปรับปรับไปเลย
ไปไหนแล้วไปไหน ไปไหนแล้วจ้ะ
หลวดศูนย์เลย
เร็วนะ
เร็วมาก
ต้องอยู่เลย
ไปปรับปรับไปเลยเมื่อกี้
มันอยู่นะ เร็วจนไม่ทันเลยเลย
ปืนนักเลงมีปัญหาอะไรไหม
โอ้โหเร็วหลักเรานี่กันเรา
มันคืออะไรสูง เลยตัวอื่นล่ะ
ตัวละตัวละเดี๋ยวตัวนั้นเด้งหน่อยเดียว
เร็วเร็วแรง
อืมใช้ได้ ตาพาที่เจอเดี๋ยวไปเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีไหมตัว
กัน
นี่นี่
ตัวเอียด ตัวเอียด
ตาย่องหน่อยเองนี่
ถ่ายอยู่
มัน เห็นไหม
นี่ที
ได้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวนั้น
มารำไปแล้วรำไปแล้วพีตึบเลยตอน
เอาล่ะมันจะได้ลุงเจอ ดีไม่สวยดีไม่สวย
พีไม่สวย
พอเริ่มเปียกมันสีจะไม่สวยอ่า
พอมาเริ่มปีก
มันตายอย่างนี้มันสีสวยนะ ว้า มันเขียว
เมียหลวดออกมา
มันเขียวเลยตัวเมียน ได้เลยสีไหมลุงจ้ะตรงนู้นจะบ้าเบิ้ลแล้ว
มัน
ตรงนี้มันจับยากเลยนะ
ยากเลยนี่ ตรงนู้นมันเป็นร่องเล็ก
เอาตรงนู้นก็ได้ครับ
อ๋อ
เอาได้ตัวได้มาเลย
มาแล้ว
มาหลอกไปใส่โล
มาแล้วต้องเอาเพื่อ
มาเลย เรามาเอาเพื่อผสมพันธุ์จ้ะ เห็นไหมมันไปไปแล้วจ้ะพอเราจริง
อืม
เขาจะเราไปเอาเรื่องหน่อยเอาทุกคน ไปหมดแล้ว เอาเวลามันเย็นนะ
รุมป่ารถกระบะมา นวล ไหนเร็ว
นั่นตัวนะ
หลวดถูเลยตัวนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ว่าไงอยู่แถวนี้ อันนั้นอันนั้นอันนั้นตัวเล็กกัน
มันอยู่น้ำตื้นนี่
ตัวนี้ไหมไม่ใช่ เดี๋ยวตัวนั้นเลยกัน อยู่ตรงนี้มั้งจ้ะ
นั่นน่ะอะไรพรับๆอยู่
ไหน
นั่นหนังพรับๆพรับๆพรับตัวผู้ตัวเมีย
จริงเหรอ เอาเอานั้นเมีย
อ๋อเมีย
ดูพวกอยู่ดูนู่นตัวกันนั่นตัว แต่ว่าตัวเล็กเดียวมันอยู่นี้นะจ๊ะ เอาตัวนี้ก็ได้กันนะ
เอาลงเลยสักตัวเลยสีนี่
เอาตัวนี้เอาได้ก่อน
โบสีนี่
มันมา มันมันจะไปไหน
เร็วมากเลยทุกคนเออ
ดูฮ่าเรียบร้อย เข้าใต้ทงแล้วจ้ะ เข้าใต้ปลายทงแล้ว ไปแล้ว โอ้ย
หลวดหลวดได้มือเลยนะ
โอ้
ไม่ธรรมดาจุกครู่
หมดไปไหนเนี่ยจ้ะ
หลวดจากมือเลยเดียว
โอ้ เข้ามือเลยสิ หลวดศูนย์โตมาไหนเนี่ย อ่ะ เลยจงไม่เงี้ยแล้วแล้วจง อืมเป็นนี้เดียว
มาแล้วต้องได้เลสี
มองนี่นะ ผมจะชื่อใคร
ต้องออกมาเลยเลย
มีเลยมึงจ้ะ มากับมึงเหยียดนะกู ไม่ได้นี่ อ่าน่ะ
วัยรุ่นกลางทาง
อะไรตัวนึง
อืมนั่นนะตัวนั้นเลยพี่ตื่นกัน
ตัวนี้เหรอ
นั่นนะ
ใช้ได้อยู่นะ
ใช่
บอกปีว่าทิ้งตัวนี้
หลวดไหมหลวดเร็วไหม
ไม่รู้อะ
โอ้ยหลวดใจหายเลยมึงเหยียดเบอร์ จับเลสีนี่เพื่อน
อืม
หลวดมาล่างนี่เลย
มาล่างไหมวะ
เออ
เพิ่งตีนเลย
พอตำตาจ้วงนะ
มันมันขึ้นตีนเลยมันเป็นได้ช่วง ไปไหนเนี่ยจ้ะ
ไม่รู้หลวดลงมาล่างดิ
ข้างล่างเหรอ
อืม
นี่ขึ้นบนเหรอ
ไม่หลวดลงล่าง
แต่ก็บอกให้ได้ ดูก่อน
สูตรบอล
ได้เห็นไหมในเรือ
เห็นหลวดลงมาล่างดิ
ลงมานี่เหรอ
มาดิ
ไปนู่น
เออ
อ๋อล่างมือนั่งเรียกบน
อ๋อบนเนอ
อ่ะ
ผิดสูตรแล้วตอนนั้น
มาเลยนี่ก็หลักกันเลย ตาขึ้นบนบอกลงล่าง ตาก็มาบอกเอง นี่ก็เลยว่าข้างบนนี่อยู่ดิ
ครบแล้วเหรอ
นี่นี่นี่พบอยู่
โอ้นั่นนะ
พบอยู่ตัวเมีย ปลาอยู่บน ตาก็บอกว่าไปล่าง ข้างล่างด้วย เจ็บนะ โอ้ยเนี่ย
ทุ่งหัวไปแล้วทุกคนทุ่งหัวไปแล้ว ทุ่งหัวไปแล้ว ดูซิว่าโผล่มาจะได้ปลาไหม โผล่มาจะได้ปลาไหมครอบกันเลย เอาเอาถุง ได้เฉย เหลือเชื่อเลยได้เฉย
ไม่เปียกไม่ใช่บังเอียด หน้าเบรกมาแล้วต้องได้แล้วไหม
ผ้าเล่อุโหลสีนะ
โหล
สีละหมาเลย
คือมั่งตากล้อง
สีแดงเปิด
ว้าออกเหลืองกันนะ
ถุง มันออกเหลืองด้วยรอบนี้
พาเราใส่บ่อไป
ไป
ไม่เปียกไม่ใช่บังเอียด
ไม่เปียกไม่ใช่บังเอียดนู่นบัวปลาออกเหลืองแดงรอบนี้
เห็นไหมถุงเท้าคู่ใหม่ ถุงเท้าคู่ใหม่อุ้ยปลาถั่วลาว
อืม
ไปกดไลค์กดแชร์และตามไลค์คลิปอื่นไป
ไป เพี้ย
ไปไหนไปกันไปแล้วจ้ะ
ปลากัดเนี่ยเดียดอยู่เลย
ละเอียด
ไปหลบ
เดียดปลาแล้วเนาะ
ไปตรงอื่นล่ะ
ล่ำหมูบัวตัวกินปลา
อย่าลืมกดติดตามช่องบังจ่าสตอรี่ให้ด้วยนะครับ ไปก่อนคลิปนี้